Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของรถออฟโรดขนาดเล็กที่โดดเด่นด้วยดีไซน์ทรงกล่องคลาสสิก แต่เพิ่มความทันสมัยด้วยเทคโนโลยีและฟีเจอร์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ภายนอกยังคงรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและโดดเด่น โดยเฉพาะรุ่นสีดำที่ดูดุดันและหรูหรา ภายในห้องโดยสารมีการออกแบบที่เรียบง่ายแต่ครบครัน เบาะหนังสีดำระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบปรับอากาศอัตโนมัติเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ เครื่องยนต์มีขนาดกระทัดรัดแต่ให้กำลังเพียงพอในการลุยทางวิบาก พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ All Grip Pro ที่เป็นเอกลักษณ์ของจิมนี่ช่วยให้ผ่านทุกสภาพเส้นทางได้อย่างมั่นใจ Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยแต่ไม่อยากละทิ้งความสะดวกสบายและสไตล์ เหมาะทั้งสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ด้านหลังของ Suzuki จี เอส เอ็กซ์ อาร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบมาอย่างประณีตและโฉบเฉี่ยว สะท้อนถึงความเป็นรถสปอร์ตพันธุ์แท้อย่างแท้จริง ด้วยไฟท้ายเลดทรงเรียวเฉียบคมเสริมความล้ำสมัยให้ตัวรถดูดุดันแม้เพียงมองจากด้านหลัง ปลายท่อไอเสียทรงสปอร์ตสีดำด้าน ถูกจัดวางอย่างลงตัวเคียงข้างกับสวิงอาร์มและล้อหลังขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง พร้อมยางสมรรถนะสูงที่ยึดเกาะถนนได้ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือโค้งคม เบาะนั่งตอนท้ายออกแบบให้ยกสูงขึ้นเล็กน้อย เพิ่มมิติให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ซับเฟรมด้านหลังน้ำหนักเบา เสริมให้การควบคุมและการทรงตัวดีเยี่ยม ทั้งยังให้ความรู้สึกมั่นคงเวลาขับขี่ด้วยความเร็วสูง ไม่เพียงแค่ด้านหน้าเท่านั้นที่ดึงดูดสายตา ด้านหลังก็ยังเปี่ยมไปด้วยเอกลักษณ์และพลัง ทุกองค์ประกอบของ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ด้านหลังแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างศิลปะการออกแบบและวิศวกรรมขั้นสูงอย่างลงตัว Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางวิบาก ระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ รองรับการขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ All Grip Pro ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Jimny ช่วยให้ลุยผ่านทางลาดชันหรือพื้นผิวขรุขระได้อย่างมั่นใจ เครื่องยนต์ถูกออกแบบให้ประหยัดน้ำมันและดูแลง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยแต่ยังต้องการความคุ้มค่าในระยะยาว Suzuki จี เอส เอ็กซ์ อาร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวด้วยราคาประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ถึง หกแสน บาท ขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและโปรโมชั่นแต่ละโชว์รูม ถือเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถสปอร์ตสมรรถนะสูงระดับกลางที่ให้ทั้งความแรง น้ำหนักเบา และเทคโนโลยีล้ำสมัยผู้ที่หลงใหลในการขับขี่แนวสปอร์ตจะได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในงบที่ไม่เกินเอื้อม นอกจากนี้บางโชว์รูมอาจมีโปรโมชั่นดาวน์ต่ำหรือผ่อนสบาย ทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตระดับพรีเมียมในราคาสมเหตุสมผล จี เอส เอ็กซ์ อาร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ คือคำตอบที่ลงตัว